สักคนตอนนี้นั่นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน,น,น,นั่นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายัางสสน้องมีผู้เบ่ายังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สักคนตอนนี้นั่นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั่นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายังน้องมีผู้เบ่ายังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลา หัวายไม่เท่าไรแต่เงาหัวใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกคำเช้าว่าเรานั่นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม่ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดมอนอยากกอดเธอเคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหนยังคิดถึง ฉันหนาวด้วยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแปดนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไปคอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจจะวัดบรรยายได้มากกว่าสิบบรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตาตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวด้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจะ กาเบ้านพี่สะกุลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่าหนาวยังพีคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผูเบ่าวยังน้องมีผูเบ่าวยังที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สะกุลตอนนี้น่าหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่าหนาวยังพีคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผูเบ่าวยังน้องมีผูเบ่ายังที่แค่อยากอยู่ข้างๆ เวลาาาท่เธอองวลมหนาวมายือนไปเดือนตุลาเหตให้หัวใจให้สั่นไหวคิดถอดความรักไปเดือนเมษาที่น้องแก้วตาเลือกทิมไป,ปุนเวียนมาบันจม ที่เขามาเปลี่ยนใจคิดหอดเจ้าลายแต่ผลสุดท้ายเหตุใดแค่คนคอยถามขาวมันหนาวมันหนาวผู้สาวคนใเขก็ใจไอ้บอละทุนนวดได้รูมได้ผัวเราบอกคนใครหรือเป็นจังใดโบวขาวนั่งเงาอยู่ข้างกองไฟยังในใจเจ้ามีผู้เบ่ายังจำทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวเมื่อยานลมหนาวเดเข้ามา้านพี่สะก้อนตอนนี้นั่นหนาวแล้ววันน้องทางนั้นนั่นหนาวอย่างที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าว คนตอนนี้นันนาวแล้วว่าน้องงามนั้นนันนาวยังมนนี่คิดถึงกันอีกแล้วนนนลแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยังน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอเอ้างว้างมาได้สักคนตอนนี้นันนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนันนาวยังไอคิดท่วเจ้าอีกแล้วแต่ว่าเมื่อนี้เจ้ามีผู้บ่าวเัง ีผู้เ่าอย่างาอแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เจ้าอ้างว้างมาไดา้สักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วมันนองทงมันนั้นหนาวยัางไอคิดว่าเจ้าอีกแล้วแต่ว่าเมื่อนี้เจ้ามีผู้เ่าว่ย